เรื่องจัดโต๊ะก่อนจัดชีวิต ถ้าชีวิตช่วงนี้ดูวุ่น หัวตื้อ คิดอะไรไม่ค่อยออก ลองมองไปที่โต๊ะของคุณก่อน วันนี้ผมอยากชวนคุณเริ่มจัดชีวิต จากจุดเล็กที่สุดที่มองเห็นได้ทันที นั่นคือโต๊ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวเรียบง่ายแต่เปลี่ยนใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องลับสมองเติมพลังใจ ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จัดโต๊ะก่อนจัดชีวิต หนึ่ง. โต๊ะคือภาพสะท้อนของใจ โต๊ะรกไม่ใช่เพราะคุณไม่เป็นระเบียบ แต่เพราะใจคุณกำลังแบกหลายเรื่อง
สอง. ความรกทำให้สมองเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว ของที่ไม่จำเป็น เอกสารที่กองไว้ สายตาที่ต้องไล่หา Clutter drains mental energy. ความรก ดูดพลังสมอง สาม. การจัดโต๊ะคือการตัดสินใจเล็กๆ เก็บอะไร ทิ้งอะไร วางอะไรตรงไหน Small decisions rebuild control. การตัดสินใจเล็กๆ ช่วยดึงการควบคุมชีวิตกลับมา สี่. โต๊ะโล่งทำให้โฟกัสดีขึ้น สมองชอบพื้นที่ว่างมากกว่าความแน่น Clear space, clear mind. พื้นที่โล่ง ใจโล่ง ห้า. การจัดโต๊ะคือการเริ่มต้นที่ไม่ต้องใช้แรงใจสูง คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งระบบ แค่หยิบของชิ้นแรก Start where you stand. เริ่มตรงที่คุณยืนอยู่ หก. ระหว่างจัดโต๊ะ ใจจะเริ่มจัดตัวเอง คุณจะรู้ว่าอะไรจำเป็น อะไรแค่กลัวทิ้ง Letting go trains the heart. การปล่อยคือการฝึกใจ โต๊ะที่เรียบง่ายสร้างความเคารพต่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อโชว์ใคร แต่เพื่อบอกใจว่า ฉันคู่ควรกับพื้นที่ดีๆ Self respect starts with environment. การเคารพตัวเองเริ่มจากสภาพแวดล้อม แปด. อย่ารอให้ชีวิตพร้อม ค่อยจัดโต๊ะ เพราะการจัดโต๊ะคือการทำให้ชีวิตพร้อมขึ้น Action before clarity. ลงมือก่อน ความชัดจะตามมา เก้า. โต๊ะคือพื้นที่ที่คุณเจอทุกวัน ถ้าที่ตรงนี้ดี ทั้งวันจะดีขึ้นนิดหนึ่ง Environment shapes behavior. สภาพแวดล้อม หล่อหลอมพฤติกรรม สิบ. บางครั้งชีวิตไม่ต้องแก้ใหญ่ แค่จัดเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ Small order creates big change. ความเป็นระเบียบเล็กๆ สร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่ สรุป ถ้าชีวิตคุณรู้สึกยุ่ง อย่าเพิ่งโทษตัวเอง ลองเริ่มจากโต๊ะ เพราะเมื่อโต๊ะเป็นระเบียบ ใจจะเริ่มหายใจได้สะดวกขึ้น และชีวิตจะค่อยๆ เข้าที่เข้าทาง ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณอยากลุกไปจัดโต๊ะตอนนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องลับสมองเติมพลังใจ และแชร์ให้คนที่คุณรู้ว่าเขากำลังวุ่นในใจ ขอให้คุณเริ่มจัดชีวิตจากโต๊ะตัวเล็กๆ ตรงหน้า สวัสดีครับ